สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูทรง Taper fade นะครับ ผมขึ้นเบอร์สองเลยนะครับ ไถขึ้นสูงเลยนะครับ เพราะผมลูกค้าค่อนข้างจะออกหยิกหยักศก แดงเลยนะครับ ก็เลยไถไถสูงทิ้งไปเลยนะครับ ใช้เป็นเบอร์สองนะครับ ข้างหลังก็ไถสูงเหมือนกันครับ ผมจะ หัวค่อนข้างจะไม่ไม่ทุยนะครับ แต่ผม ผมมันหยิกอยากสุกแรงนะครับ ก็เลยไถทิ้งไปเลยนะครับ ด้านบนก็อยู่ที่ลูกค้านะครับ ว่าจะไว้ยาวประมาณไหนนะครับ ก็ลองคุยกันดูนะครับ ว่าจะชอบยาวไหมครับ ในด้านบนผมจะไม่ได้ตัดให้ดูนะครับ จะเอาเทคนิคการ fade มาให้ดูนะครับ สไตล์ช่างดุ๊กนะครับ ตามคลิปไปเลยนะครับนี่ครับ ใช้แบตเตอรี่ตัวเล็กนะครับ เก็บ สร้างจุด fade ก่อนนะครับ fade นี้จะเอาให้ขาวเลยนะครับ ขาวนวลกลืนเลยนะครับ ปกติผมจะไม่ค่อยตัด fade นะครับ ส่วนมากจะตัด นวลกลืนนะครับ แต่นี้ผม เอาเทคนิคการ fade มาให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะตัดทรงอะไรนะครับ ลูกค้าบอกว่าให้แล้วแต่ช่างนะครับ ก็เลยคิดทรงไม่ออกนะครับ พอดีหัวลูกค้าค่อนข้างจะผมอยากส่งนะครับ ก็เลยลอง fade ดูนะครับ แบ่งปันนะครับ ใช้เป็นแบตเตอรี่กันขอบนะครับ เก็บงานอยู่นะครับ ต่อไปผมใช้มีดโกนไอ้ใบเครื่องเครื่องโกนหนวดนะครับ หรือจะใช้มีดโกนก็ได้นะครับ ผมใช้เครื่องโกนหนวดนะครับ เก็บงานขาวอยู่นะครับ เร็วด้วยนะครับ ถ้า fade ก็จะเน้นขาวนวลกลืนเลยนะครับ เทคนิคการ fade ค่อยดูนะครับ ช่างดุกจะ fade ง่ายๆนะครับ ด้วยฟันรอง ศูนย์จุดห้า นะครับ ตัวนี้เป็นฟัน fade สองชั้นนะครับ โยกฟันลงสุดเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นไปประมาณสักเซนหนึ่ง แล้วก็โยกฟันขึ้นสุดนะครับ เก็บตรง ที่ยังไม่เชื่อมกันนะครับ ที่เป็นขอบอยู่นะครับ ครับ เก็บให้นวลกลืนนะครับ ตัวด้านล่าง ผมจะไล่จากล่างขึ้นบนนะครับ ต่อไป ศูนย์จุดห้า ครับ โยกฟันลงสุดนะครับ ขึ้นไปอีกนะครับ สัก สองสาม เซนนะครับ ไปเชื่อมกับเบอร์สองเลยนะครับ ที่เราขึ้นไว้นะครับ สะบัดด้วยนะครับ สะบัดข้อมือด้วยนะครับ นี่แล้วก็โยกฟันขึ้นสุดนะครับ ลบขอบนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ง่ายๆครับ สวยไม่สวยก็อยู่ที่ เส้นผมแล้วก็รูปศีรษะลูกค้าด้วยนะครับ มือเบามากครับ ลูกค้าจะหลับแล้วนะครับ ด้านหลังเหมือนกันครับ ฟันเปล่านะครับ โยกฟันลงสุดนะครับ ขึ้นไปสักเซนสองเซนนะครับ แล้วโยกฟันขึ้นสุดเลยครับ เก็บขอบด้านล่างนะครับ ให้เชื่อมครับ ขาวนวลนะครับ พยายามโยกฟันนะครับ แบตเตอรี่ตรงไหนยังไม่เชื่อมเราก็โยกฟัน แนะนำเวลา fade ให้ให้ใช้เป็นฟัน fade สองชั้นนะครับ มันจะ สำหรับผมนะครับผมว่ามันมันสวยกว่านะครับ มันเงาสวยกว่านะครับ ศูนย์จุดห้า ครับ โยกฟันลงสุดนะครับ ขึ้นไปอีกประมาณสองเซนนะครับ เผยหน้าแบตเตอรี่นะครับ หลังเราจะขึ้นแค่กลางๆนะครับ ต่อไปโยกฟันมาสุดเลยนะครับ เก็บขอบด้านล่างนะครับ สะบัด นี่ครับ เสร็จแล้วครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ด้านบนก็ แล้วแต่เรานะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ